กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับแล้วก็มาอยู่กันในสุ่มวงแหวนล้านปีนะครับผมในวันแรกเพราะว่าผมเนี่ยน่าจะทำคลิปสุ่มทุกๆวันจนกว่าจะล้านปีล้านปีเมื่อไหร่ก็ค่อยลงคลิปกันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาดู Day 1แรกนะว่าผมจะได้เท่าไหร่แต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วร้านจะเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยโอเคนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าในวันแรกยังไม่ได้เก็บอังเปาเลยนะครับผมเรามีอยู่เท่าไหร่ 39,000 นะครับผมเรามากดรับกันดูว่าจะได้เท่าไหร่โอเคเรียบร้อยนะครับผมกดรับอั่งเปาจากเพื่อนเนี่ยมีจำกัดก็คือได้เพชรมาประมาณ700นะครับผมแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งกันดีกว่าปึ๊บฉลองครบรอบ2ปีอันนี้เราจะสุ่มตู้ม่วงไหม <laughs> เดี๋ยวผมลองดูกันแล้วกันว่ามันเสียไปเท่าไหร่อันนี้ผมรู้สึกว่ามันถูกกว่าทางด้านของเซิร์ฟจีนไหมเซิร์ฟจีนมัน700ป่ะเนี่ยมันอยู่เพียงแค่ 8,820 เองอะปกติมันควรจะเป็นราคา 11,000 หรือเปล่าหรือผมเข้าใจผิดวะไม่รู้นะครับผมรู้ที่เรารู้ก็คือกดซื้อไปแล้ว <laughs> เราไปสุ่มกันดีกว่าแล้วก็ยังมีช่วยเหลือใช่ไหม ตรงนี้ผมยังไม่ได้รับโอ้ยได้สุ่มเยอะอยู่วันแรกนะครับผมปึ๊บอีก16เรามาดูกันครับว่าตอนนี้หมดไปเท่าไหร่หมดไปเยอะนะครับผมเท่าไหร่วะจาก39,800 ใช่ไหม39,800 ก็หมดไป 8,800 ก็ราคาซื้อ 8,800 จะคำนวณอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดไป 8,800 แล้วเราจะฟื้นเพชรคืนมาเท่าไหร่นะครับผมจากการแจกอั่งเปาเนาะจริงๆตรงนี้ผมต้องสุ่มไปเท่าไหร่45แล้วก็แจกอั่งเปาใช่ไหม ต้องสุ่มประมาณ45ก่อนนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นเศษผมไม่อยากจะนับเพิ่มเติมเราไปกดกันดีกว่าครับผมได้แต่หวังและภาวนาให้มันออกก่อนการันตี <laughs> กดข้ามไปครับแล้วก็กดรับขอออกของดีๆได้ไหมฮึบมาเลยครับผมแล้วก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้แต่ไม่เท่าไหร่ <laughs> อยากให้มันออกดีกว่านี้ฮึบรอบที่2ครับเรากดเท่าไหร่นะ45ใช่ไหมอันนี้ก็รอบที่10ครับผม10โอ้โหแล้วก็ต่อไปครับรอบที่3ครับ15ออกเป็นฮึบ โอ้โหลึก <laughs> ลึกเหี้ยปรับปะเนี่ยโอ้โหมัน20หรอรอบนี้มันต้องการันตีแล้วปะก็เบิ่มเลยนะครับผมโอเคออกมาแล้วนะเฮ้ยแล้วก็ออกอันนี้มาด้วย ได้อยู่เอาไปอัพของ แจมใช้ได้เลยแล้วก็ไปกันต่อครับโอเคมีกำลังใจแล้ว <laughs> ถือว่าออกดีหรือว่ามันการันตี <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเพิ่งออกครั้งแรกก็น่าจะโดนการันตีแหละแล้วก็กดต่อไปครับเราต้องเหลือไว้สักประมาณ15อันออกไหม ยังไม่ออกเล่นตัวจริงๆมึงจะการันตีทุกรอบเลยใช่ไหม อะไรเนี่ย อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย ฮึบโอ้โห มาแล้วนะครับผมก็ถือว่ามาเร็วมาเร็วใช้ได้ แล้วก็ไปกันต่อครับตอนนี้ใกล้จะเหลือ15กดสุ่มอีกประมาณ2ครั้งนะผมแล้วเราก็จะไปกดเพชรกันนะผมอยากรู้ว่ามันฟื้นเพชรมาเท่าไหร่ <laughs> กับการตรวจตัวนี้เฮ้ยออกต่อเนื่องโอ้โหรักเกมเลยแบบเนี้ย <laughs> ยิ่งมันออกต่อเนื่องเท่าไหร่ก็จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเพชรได้มากเท่านั้นนะทุกคนปึ๊บแล้วก็ซื้อไปครับโบ๊ะเข้าไปออกอีกสักอันไหม ไม่ออกนะครับผมครบตามกำหนดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพชรเราจะฟื้นเท่าไหร่โอเคกดรับเพชรมาเรียบร้อยแล้วมาดูเพชรที่เราฟื้นมานะครับผมก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับผม 2,200 ก็ตกอยู่ที่ หมดไป 6,000 นะครับผมในวันแรกเนาะตีเลขกลมๆก็คือ 6,000 เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้อยู่ที่ล่างซ้ายนะครับผมว่าวันแรกเนี่ยผมได้มากี่วงแล้วก็วันที่2เนี่ยได้มากี่วงโดยที่ผมเนี่ยจะไม่นับกับไอตัวนี้นะได้มาจากภารกิจเนาะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านซ้ายแล้วเราก็มาสุ่มต่อจากของฟรีที่ได้รับมานะครับผมน่าจะได้อีกสัก1วงใช่ไหมเพราะมัน15อันปึ๊บโอเคไม่ออกครับผม <laughs> ไม่ออกโอ้โหนี่มันเคลียร์การันตีให้เลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาดีๆจะเคลียร์การันตีเลยเหรอ เคลียร์การันตีจริงๆด้วยนะครับผมได้มาอีก1วงแต่ผมจะไม่นับนะครับผมจะขึ้นไว้อยู่ที่ล่างซ้ายเดี๋ยวเราไปต่อกันวันที่2ครับผมเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันที่2กันเลยนะครับผมฉลองครบรอบ2ปีแล้วก็ไปซื้อกันต่อครับผมตอนนี้มีอยู่ 34,000 เพชรนะ <laughs> ก็จัดกันไปเลยครับผมปึ๊บเรียบร้อยได้มา45อันแล้วก็ซื้อต่อไปตอนนี้เหลืออยู่ 20,000 เราก็ไปสุ่มกันดีกว่าวันนี้ไม่รู้จะได้กี่วงนะครับผมก็ขึ้นให้อยู่นะว่าซองวันนี้เนี่ยผมได้ไปเท่าไหร่แล้วเปิดไป1อันครับผมปึ๊บ อันนั้นเราตัดจบไปใช่ไหมน่าจะตัดจบนะครับผมได้อยู่ที่1วงก่อนที่ผมจะปิดคลิปของเมื่อวานเนาะแล้วก็ไปกันต่อครับผมอันนี้ก็จะเป็น10แล้วขอให้ออกไวๆโบ๊ะเข้าไป เกลือ เกลือไอ้นี่มันทำถึงนะเนี่ย เดี๋ยวต่อไป15 15ต้องออกแล้วอย่าลึกอย่าลึก โอเคออกนะครับผมถือว่าดีได้มาตอนที่15หรือว่ามันการันตี20วะหรือมันการันตี15ไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าเริ่มใหม่ฮึบ วันนี้จะได้กี่วงโอเคไม่ออก แต่เมื่อวานนี้ออก2วงติดกันก็ถือว่าโอเคอยู่ข้ามแล้วก็เก็บไปอีกโบ๊ะออกมา รอบที่2ก็ไม่มีแล้วก็ต่อไปรอบที่3ครับปึ๊บกดข้ามแล้วก็เอ้าไม่ใช่นะครับผมลืมเปิดโอเค ไม่ออกการันตี20จริงๆด้วย <laughs> โอ้มันเล่นมันลึกจัดโอ้โดนการันตีเลยทีเนี้ยโบ๊ะออกเร็วๆหน่อยได้ไหมรอบต่อไป1วงด้วย จุกอยู่จุกอยู่วันเนี้ย ไม่ <laughs> ค่อยออกเลยอ่ะไม่ออกนะครับผมไปกันต่อครับไม่ออกก็ไปกันต่ออย่างเดียว กดข้ามไปนะครับผมแล้วก็ซุ่มขอออกเถอะออกไหม ปึ๊บ ไม่ออกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ไปต่อกันในวันที่อะไรวะวันที่3นะครับผมเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันที่3กันนะไปช้อปปิ้งกันสักหน่อยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะเอาเป็นทางด้านของสีม่วงแล้วก็สีทองด้วยนะครับผมเอาทั้ง2อย่างเลยรู้สึกว่าสีม่วงเนี่ยมันหมดวันละ1,000เท่านั้นนะครับผมไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ของนะครับผมได้วงแหวนด้วยดังนั้นผมก็จะซื้อทั้ง2อันเลยโอ้โห เหลือ 17,000 ยังต่อวันพรุ่งนี้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็ขาดอีกประมาณ6วงครับถึงจะทำได้ 600,000 อันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะออกหรือไม่กดไปครับผมวันนี้ไม่ออก6วงแน่นอนน่าจะได้ต่อวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็น่าจะจบแล้วอ่ะ ออกมาแล้วครับผมนัดแรกสวยงามครับตอนนี้ ได้เป็น 550,000 <laughs> ออกต่อเนื่องได้ไหมออกสักเบิ้ล2อัน6วงวันนี้ได้นี่คือแบบแจ่มแมวแจวเดือน <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับผมน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ3วันเอ้ยอันนี้ดีนะครับผมเอาไว้อัพเลเวลโอ้โหของดีออกมาอีกแล้วแจ่มเลย <laughs> เราก็ไปกันต่อครับผมถือว่าดีนะเมื่อกี้ออกของดีมาแล้วเอารถมาเปิดกล่องถัดไปครับผมขอหน่อยวงแหวน
天使的辉光吧。
ฮึบ ปึ๊บเข้ามาครับผมแล้ว ไม่ออกครับจังหวะนี้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย33เอ้ยเดี๋ยวเปิดอะไรไปวะเมื่อกี้สีม่วงใช่ไหม น่าจะกดผิด <laughs> ไม่เป็นไรเอาออกไปสักอันหนึ่งก่อน นั่นแหละสีม่วงมาครับผมแล้วก็ไปสีทองกันต่อครับเหลืออีก30อันนะยังไงก็ได้ต่อพรุ่งนี้ <laughs> ได้ต่อพรุ่งนี้แบบเป๊ะๆไปเปิดฮึบ แหวนมดมาแล้วถือว่าแจ่มแมวออกเร็วด้วย แล้วก็ไปกันต่อครับผมตอนนี้ได้มา 660,000เอ้ยไม่ดี 560,000 <laughs> ขาดอีกเท่าไหร่4วงเท่านั้น โอเคไม่มาแล้วชุดเกาะเทพก็ได้อยู่ แล้วก็ไปกันต่อครับไปกันต่อเรื่อยๆยังไงก็ได้ต่อวันพรุ่งนี้ไม่ครบแน่เลยอุ้ยมากด2อันมาแล้วโอ้โห 570,000แล้วทุกคน <laughs> อีกนิดเดียวอันนี้น่าจะได้ 580,000พรุ่งนี้ขาดอีก2วงใช่ปะ ยังไม่ออกเล่นตัวอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าออกมาอีก2วงได้ไหมมันก็3วง double double อ่ะ <laughs> เฮ้ยออก ไม่ออกครับผมก็น่าจะไปอันสุดท้าย โอเคข้ามไปแล้วก็เปิดกล่องครับ มาไหมฮึบ โอเคไม่มานะครับผมน่าจะการันตีรอบต่อไป <laughs> เอาละนะครับผมที่เหลือก็สุ่มกล่องม่วงให้มันครบๆไปโอเคกดรับอังเปาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 20,600 เพชรนะครับผมก็หมดไปราวๆประมาณ 8,000 เพชรเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมได้ทั้งสีม่วงนะแล้วก็สีทองครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในวันที่4ครับผมวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ครบนะน่าจะได้อยู่ที่ 570,000ใช่ไหมเราลองตีดูก่อนอ่ะได้มาอยู่ที่
我已率先摘取身。
570,000นะครับผมขาดพรุ่งนี้อีก3วงก็ เต็มพอดีนะครับผมเป็น 600,000 แล้วก็ตีเป็น 800,000 ได้เดี๋ยวเรารอวันพรุ่งนี้กันต่อครับผมโอเคเอาล่ะเรามาต่อกันในวันที่4นะอันนี้ก็เพิ่งตื่นนอนมาเลยเสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมวันสุดท้ายแล้วมาซื้อให้มันครบๆให้มันจบๆไปเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้ขึ้นล้านปีนะผมจะขึ้น 800,000 ปีไว้ด้วยความที่ว่า 900,000 ปีหรือว่า1ล้านปีเนี่ยมันเป็นการ เอาไปเล่นใน gameplay แข่งขันเนาะตีกระดูกไปมันก็ไม่ได้แรงขึ้นเพราะฉะนั้นเก็บพวก quest ที่เหลือ 10,000 20,000 เนี่ยเอาไว้ไปใช้ในกิจกรรมอื่นดีกว่ามานะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันกดไปครั้งแรกครับผม5ครั้งไป ได้ครบแล้ววันนี้ <laughs> 3 วงนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากเก็บให้มันแบบแต่งเท่ๆหน่อยโอเคได้มาแล้ว1วงครับผมแม่ใช้ได้ใช้ได้ไปกันต่อครับออกต่อเนื่องได้ไหม ถ้า <laughs> เกิดว่าเราจะขึ้นล้านปีมันใช้เท่าไหร่นะ16 วงใช่ไหมโอ้โหค่อนข้างเยอะครับผมเดี๋ยวเราลองตีเล่นๆดูโอ้โหไม่มาครับผม5ไม่เป็นไรอ่ะรอบที่10การันตีเท่าไหร่20ใช่ไหมอ่ะต้องมาได้แล้ว โบะเข้าไปอย่าบอกนะวันนี้3วงพอดีเป๊ะโอ้โหเกลือ เกลือละ อีกอันหนึ่งจะการันตีอยู่แล้ว อย่านะอย่ามาลึกมาลักนะ ออกดีๆฮึบ โอเคไม่ถึงการันตีใช้ได้ไปกันต่อครับผมออกต่อเนื่องได้ไหมกดรับไปขาดอีกแค่วงเดียววงเดียวได้ไหม ยังอีกเหลือเท่าไหร่เหลือ20โอเคได้อยู่วงหนึ่ง <laughs> มันจะออกเศษให้ไหมเนี่ยขาดอีกวงหนึ่งเนี่ยวันละ3วงใช่ไหมเนี่ยต่อโอ้โหไม่ออกแล้วก็ดอกที่15ครับผม ดอกนี้แหละมันต้องออกโบะเข้าไปครับผม โอเคออกเรนที่เรียบร้อยแล้วมันออกการันตี20หรือ15วะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเลย ส่วนใหญ่มันก็จะออกอยู่ที่15เนาะแต่ว่าขอได้ไหม ไม่ออกว่ะออกแค่3วงเสียดายมากเลยอะแล้วก็ไปกันต่อครับผม สุดท้ายและท้ายที่สุด เรียบร้อย <laughs> ไม่มีอะไรเลยโอเคที่เหลือก็แจกอังเปาแล้วก็กดรับเพชรคืนดีกว่านะครับผมมาโอเครับเพชรมาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้อยู่ที่ 14,000 เพชรนะครับผมโดยรวมถามว่าเสียหายไปเท่าไหร่ก็ราวๆ 28,000 อ่ะผมโดนการันตีไปเยอะด้วยแหละแต่ก็ไม่ได้โดนทุกรอบมันก็ได้เป็นประมาณนี้แหละที่เหลือนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมรวมไปแล้วก็คือเอาแหวนไอ้อะไรนะแมงป่องตัวนี้นะครับผม
我已率先摘取神奇的桂冠。
400,000 นะแล้วก็รวมเข้ากับตัวนี้ก่อนนะครับผมวงแหวนแมงป่องพิโรธก็จะกลายเป็น 400,000 ปีใช่ไหมแล้วก็ต้องทำวงแหวนมดเนี่ยให้ขึ้น 100,000 ปีก่อนแล้วเราก็ต้องเอา 100,000 ปีตรงนี้นะครับผมรวมเข้ากับวงแหวนป่อง 400,000 นะครับผมมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะ500,000 นะครับผมแล้วเราก็ตีไปเรื่อยให้ถึง 600,000 ก่อนมันถึงจะฟิวชั่นได้อีกรอบนะครับผมอ่ะก็อัพไปครับผม8แล้ว9โอเคแล้วก็10เอ้าครบป่ะเหรอ เกินมาวงหนึ่งด้วยไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำปีที่เหลือเอ้าไม่ใช่ไม่เกินนี่ว่ะมันพอดีเป๊ะไปดูด้านหลังทำไมวะเนี่ยต้องดูด้านหน้าโอเค 600,000 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะทำ 800,000 เข้าไปครับปึ๊บ เรียบร้อยตัวนี้มีเหลือไว้อยู่แล้วก็ทำเข้าไปครับผมปั๊บมา วงแหวนมดแมงป่องพลังยักษ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการตีบวกปีขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆมันถามว่าคุ้มค่าไหมใครไม่ได้เล่นสาย PVP เอาง่ายๆเป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับผมเราก็ไม่ควรทำต่อแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหม800,000 ปีเราก็ได้ damage จากแมวแจวเรือแล้ว 900,000 ปีเนี่ยมันก็จะไปโหมด gameplay แข่งขันก็คือ PVP นั่นแหละ1 ล้านปีก็ PVP เอาง่ายๆคือทำต่อจาก 800,000 ไปเนี่ยเน้นความเท่แล้วกัน <laughs> แต่ผมมีเยอะก็ขอใส่สักหน่อยนะครับผมใช้2วงเลยเหรอโอเคแล้วก็จะใช้แหวนมดโอเคก็คือแหวนมดแล้วก็แหวนป่องแหวนมดแหวนป่องสลับกันไปเรื่อยๆจะเป็นประมาณนี้ <laughs> โอ้มันก็ค่อนข้างใช้เยอะนะถ้าเราจะต่อแหวนมดอีกมันก็ หนักนะหนักจัดเก็บไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมขึ้นไว้เพียงแค่800,000ก็พอและไม่ไปล้านปีนะครับผมแล้วก็ที่เหลือที่เราได้มาจากการสุ่มอันนี้ไม่รู้เลยว่าจะแลกอันไหนเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บโอ้โหวงแหวนแมงป่อง อันนี้น่าจะขึ้น 400,000 ได้อีกรอบนะไปขึ้น 400,000 ดีไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะทุกคน ผมว่าน่าจะได้ทำนะน่าจะได้ทำแมงป่องขึ้นมาใหม่เพราะว่าการเอาไปฟิวชั่นน่ะสายใยแมงป่องมันหายด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้แมงป่องก็ทำแมงป่องมาอีกรอบเอาไงดีก็น่าจะทำอีกรอบละมั้งมันไม่มีอะไรแล้วทุกคนดูดิไม่ค่อยมีอะไรให้น่าเอาเลยอะหรือผมจะเอาตัวนี้ดิชุดเกราะที่2ดาวจริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะเนี่ย1ดาวเองอะถ้าจะเอาก็เอาพวกนี้ไปตีบวกอะน่าจะใช่เอาพวกนี้ไปตีบวกไป อันนี้ก็หมดไปที่ 34,000 ก็ได้มาโอเคนะครับผมค่อยเก็บไปคิดกันแล้วกันแต่เท่าที่ผมคิดนะว่าจะเอาวงแหวนแมงป่องขึ้นให้มันกลับมาเป็น 400,000 เหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกัน <laughs> โอเคนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงประมาณเท่านี้ก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับควรทำ 800,000 ปีทิ้งไว้นะครับผมส่วนล้านปีเนี่ยเน้นความเท่เฉยถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ถามว่ามันเก่งขึ้นมากไหมมันก็ไม่ได้มากแต่ PP อ่ะเก่งแน่นอนนะครับผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะ